สวัสดีครับผมมิสเตอร์ One Eco Plus ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของเราอีกครั้งครับวันนี้เรามีข้อมูลแปลเสียงภาษาไทยมาให้รับชมกันก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจากช่อง One Eco Plus ของเรามาร่วมติดตามข่าวสารและอัปเดตกันได้เลยครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ One Eco Plus วันนี้มาอัปเดตข่าว One Ecosystem รออะไรอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมหรือยังจากช่องลักถ่ายทอดสดทีวีในเรื่องในปี สองพันยี่สิบห้า โครงการ One Ecosystem มีความคิดเห็นสูงโดยบริษัทดำเนินการเพื่อขออีกครั้งในที่ปกติใช้เวลาระหว่าง หกถึงสิบแปด เดือนต่อเดือนสำหรับเครือข่าย Deal Shaker ให้กับชุมชนใหม่ทุกอย่างและรวมไปถึงบัตรเครดิตและบัตรเดจ่ายเงินจำนวนมากแหล่งรวมของสภาพคล่องช่วยให้มีการตรวจสอบองค์ประกอบบล็อกเชนอย่างต่อเนื่องและต่อเนื่องมีผลิตภัณฑ์ในอเมริกาเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ใช้ไอ และการขอใบอนุญาตในสหภาพยุโรปการเปิดตัว Deal Shaker การเปิด Pool of Liquidity ไปพบกันครับชุมชนระบบนิเวศแห่งหนึ่งที่เราเริ่มต้นในปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยความคาดหวังอันยิ่งใหญ่ที่ฉันกำลังจะไปความคิดเห็นการวิเคราะห์ของฉันคืออะไรกับอนาคตของเมกะโปรเจกต์นี้ลุยกันเลยความจริงดังที่ทุกท่านทราบโครงการระบบนิเวศหนึ่งโครงการเริ่มต้นในปีสหภาพยุโรปและเรากำลังรอการบริษัทสามารถรับใบอนุญาตได้ที่มีเส้นทางกว้างขวางตั้งแต่สหภาพเดียวกันสหภาพยุโรปยังไม่ชัดเจนมากนักเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ต้องใช้กับทุกสิ่งจักรวาลแห่งโซ่คืออะไรปิดกั้นหลายประเทศของสหภาพสหภาพยุโรปยังไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไรเทคโนโลยีนี้และพวกเขาไม่เข้าใจวิธีการออกกฎหมายโครงการคริปโตจึงได้รับใบอนุญาตคือกว้างขวางและซับซ้อนประมาณ หกถึงสิบแปด ต้องใช้เวลาหลายเดือนจึงจะได้รับใบอนุญาตสหภาพยุโรปนั่นคือช่วงที่กฎหมายการมอบให้ทุกคนโครงการฟินเทคที่อยากเป็นควบคุมในยูโรโซนนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องรอ สิบแปด เดือนเพื่อรับใบอนุญาตบริษัทกำลังทำงานและกำลังทำงานอยู่ยากที่จะได้รับโดยเร็วที่สุดเป็นไปได้ดังนั้นเราจึงต้องทำรอข่าวออกมาจดหมายข่าวจากสำนักงานเสมือนของคุณเพียงครั้งเดียวว่าเรามีข่าวเราจะทำสาธารณะผ่านช่องทางการสื่อสารนี้อีกอย่างที่ฉันต้องแจ้งให้คุณทราบก็คือจุดต่างที่บริษัทจะต้องสำเร็จภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้าตามการวิเคราะห์ของฉันและเป็นเช่นนี้โครงการสิ่งที่ฉันจะพูดคือความเห็นส่วนตัวของผมและมันไม่เกี่ยวอะไรด้วยกับโฆษณาบางประเภทที่ว่าบริษัทกำลังพูดถึงเรื่องนี้วิเคราะห์ว่าฉันกำลังจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งจุดสำคัญคือการเปิดใช้งานข้อตกลงเครื่องปั่นสาธารณะต้องการสิ่งนี้บอกว่าเปิดประตูของผู้เขย่าข้อตกลงให้ชุมชนใหม่เพื่อให้คุณทำได้ ซื้อสินค้าและบริการเช่นทำอีคอมเมิร์ซในปัจจุบัน เพียงแต่ว่าอีคอมเมิร์ซของเรากำลังดำเนินการอยู่ด้วยเงิน fiat แบบดั้งเดิมคริปโตเคอเรนซีและนั่นคือ ความแตกต่างนั่นเอง มีกับอีคอมเมิร์ซอื่น ๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่ต่างๆ บนโลกใบนี้ ณเปิดชุมชนเข็มทิศนั้น บริษัทเข้ารหัสจะสามารถใช้งานได้ สินทรัพย์ คริปโต และซื้อสินค้า บริการผลิตภัณฑ์ภายในข้อตกลง เครื่องปั่น แพลตฟอร์มจะยอมรับ ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี นอกเหนือจากสิ่งที่เกิดขึ้น ระยะกลางคือการบูรณาการของบัตรเครดิต และบัตรเดบิต อย่างที่คุณเห็นภายในพอร์ทัลเซฮาปิดการใช้งานตัวเลือกที่จะทำ ฝากเงินด้วยเงินเข้ารหัส ไปที่แพลตฟอร์มมีชุดของ การอัปเดตที่บริษัทเป็นดำเนินการและเมื่อเรามีสิ่งนี้แล้ว ข้อมูลที่เราจะมอบให้กับทุกคน คุณอีกอย่างที่ตามมาก็คือ การเปิดใช้งานกลุ่มสภาพคล่องหนึ่งครั้ง เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ ข้อมูลและเว็บไซต์ที่นี่คือ จะดำเนินการไม่ว่าจะดำเนินการภายในหรือไม่ ตัวเขย่าดินหรือบนเว็บพอร์ทัลอื่น บริษัทกำลังจะบอกเราว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ คือเมื่อเปิดใช้งานพูลนี้แล้ว ของสภาพคล่องที่เราจะได้มีการตรวจสอบย้อนกลับอย่างต่อเนื่องตามจริงและเป็นจังหวะ จักรวาลบล็อกเชนทั้งหมด ผ่าน Exchange Unit Wolf เชื่อมต่อกับเราหนึ่งโทเค็นและ ยู เอส ดี ที หรือ ยู เอส ดี ซี และบริษัทจะบอกเราถึงจังหวะการคงอยู่ของ ธุรกรรมที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ พูลจะสร้างรอยลึกบนจักรวาลบล็อกเชนที่ใช้จัดการแพลตฟอร์มเขย่าหนึ่งครั้ง สิ่งนี้เกิดขึ้นกับระบบต่างๆ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกระเป๋าเงินที่พวกเขากำลังจะไป เริ่มตรวจจับนูสด้วยเรดาร์ของคุณ ภายในจักรวาลแห่งโซ่ตรวนนี้ของบล็อกธุรกรรมของเราหายไปเพื่อให้สามารถสังเกตแต่ละอย่างได้อย่างต่อเนื่อง นาทีและนี่จะทำให้มากมาย โครงการเทคโนโลยีเริ่มต้นขึ้น ดูเรานั่นคือประโยชน์ของเปิดใช้งานพูนี้เมื่อเปิดใช้งานแล้วสนี้ไม่สามารถหยุดเพื่อให้สามารถหล่อเลี้ยงแหล่งสภาพคล่องแห่งนี้ต้องการหลาย โอนิน และ ยู เอส ดี ที หรือ ยู เอส ดี ซี อะไรก็ตาม ที่บริษัทตัดสินใจครั้งเดียว การดึงนี้ ถูกเปิดใช้งานเราจะได้ จากนั้นผู้ให้บริการสภาพคล่องที่จะไปให้หนึ่งในกรณีนี้ร้านค้า และเราจะมีภายนอก ผู้ให้บริการสภาพคล่อง ที่จะสนับสนุน ยู เอส ดี ที และยาโอนีนด้วยโปรดจำไว้ว่า การดึงนี้ทำงานด้วยสองคู่ระบบปฏิบัติการหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งในนั้น และ ยู เอส ดี ที ในที่สุดเราก็จะมีข้อมูล หากบริษัทจะทำแหล่งรวมอีกแห่ง สภาพคล่องด้วย ยู เอส ดี ซี สิ่งสำคัญคือครั้งหนึ่ง เครื่องมือนี้เปิดใช้งานแล้ว เราจะมี การมีอยู่จริงและสม่ำเสมอ ในทุกสิ่งระบบนิเวศบล็อกเชนทั่วโลกสิ่งอื่นๆ ที่มาคือการเปิดใช้งานของ ห่วงโซ่การจัดจำหน่ายของใหม่ หนึ่ง บีต้า หนึ่ง สายผลิตภัณฑ์ทางกายภาพ เมื่อสามารถกำหนดตำแหน่งที่ต้องการได้แล้วเป็นเงินฝากหลักในเรื่องนี้ กรณีในละตินอเมริกาเราสามารถทำเครือข่าย การจัดจำหน่ายที่น่าสนใจ สำหรับผู้ใช้ สามารถใช้วันได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสินค้าเหล่านี้ เพื่อ แล้วขายไปก็ได้กำไรประหยัดในกระบวนการเราหวังว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้สายโอนิต้าทั้งหมดถูกเปิดใช้งานในละตินอเมริกา ดังนั้น เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ได้และสร้างรายได้ นั่นคือเหตุผลที่ฉันบอกคุณว่า คุณต้องทำรักษาศรัทธาให้สงบ บริษัทกำลังทำงานอย่างหนัก การเปิดตัวแหล่งรวมสภาพคล่องหมายความว่า การแสดงตนทั่วทั้งอุตสาหกรรมบล็อกเชน ดังนั้นเรามารอกันก่อน ที่บริษัททำให้เราประหลาดใจเมื่อใดก็ได้และเราก็สามารถมีสิ่งนี้ได้ เครื่องมือสำคัญในการเปิดจัดการประตูเขย่าสู่โลกและ เชื่อมโยงชุมชนใหม่นี้ เข้ากับ พ่อค้า เป็นเพื่อนพ่อค้า ครั้งหนึ่งที่ประตูนี้เปิดออกคุณก็จะมีรายได้สดเงินสภาพคล่องที่จะ เข้าผ่าน ยู เอส ดี ที และคุณสามารถแปลงเป็นได้โดยอัตโนมัติ ขั้นแรกของการแปลงนี้ เท่านั้นการขายตรงจากผู้ใช้เหล่านั้น ใหม่ที่เข้าสู่แพลตฟอร์มและซื้อสินค้าบางประเภทหรือบริการภายใน Shaker กล่าวว่า พ่อค้าก็จะสามารถรับสิ่งนั้นได้ เงินเกือบในทางกลับกัน ถ้าก่อผู้ใช้ซื้อผลิตภัณฑ์ และบริการเพราะว่ามีองค์หนึ่งมีขั้นตอนอยู่กล่าวอีกในหนึ่ง ก็หมายความ ว่า พ่อค้ารับสิ่งเหล่านั้นและมีกว่าจะส่งเข้ากองสภาพคล่อง คุณต้องทิ้งพวกเขาไว้ที่นั่นเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนปี เพื่อปกป้องพูลแบบกำหนดเอง สัปดาห์เดียวกันนั้นผ่านไป วิธีรับเงินสภาพคล่อง คุณต้องมีอะไรบ้าง ในการดำเนินธุรกิจของคุณ สิ่งสำคัญคือเมื่อเป็นแล้ว สระว่ายน้ำเริ่มทำงานทุกสัปดาห์ มันจะไปเติบโตและจะขยายออกไปในที่สุดหลังจากผ่านไปหลายเดือน เราจะสังเกตเห็นว่า สภาพคล่องดึงอยู่ขนาดใหญ่ และมีความจุเพียงพอ คืนสภาพคล่องนั้น ให้กับธุรกิจซึ่งพวกเขาก็จะเริ่มใช้ ข้อเสนอของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่าน สี่ ห้า หก เดือน เราจะสังเกตเห็นการเจริญเติบโตของสานี้และขึ้นอยู่กับว่าจะมีมากกว่านี้ สภาพคล่องจึงทำให้อิมามินั้นความร่วมมือของร้านค้า สามารถใส่จูของคุณบางส่วนลงในสนั้น และก็ได้รับผลประโยชน์เช่นกันนี่คือ ก็ ปีสำคัญเพราะว่าเรากำลัง จะมีการเปิดเผยที่แท้จริงในจักรวาลบล็อกเชนและโทเค็น อาร์ ซี ยี่สิบ วันของเรากำลังจะไป ถือเป็นการแสดงตนอันทรงพลังนี้แปลว่าใครก็ตามที่ต้องการทำธุรกรรม พี ทู พี หนึ่งครั้ง บล็อกเชนของเราเชื่อมต่อแล้ว อย่างล้ำลึกด้วยขุมทรัพย์ทั้งหมดนี้สภาพคล่อง การมีอยู่นี้จะทำให้คุณ เกี่ยวข้องกับพันธมิตรใหม่ที่ต้องการ มีโทเค็น อาร์ ซี ยี่สิบ นี้ ซึ่งมีค่าเป็นตลาดเหรียญคอนวันนี้คือ สี่สิบห้า ถ้าคุณชอบข้อมูลนี้ โปรดกดไลค์เปิดใช้งานให้ฉันด้วย กระดิ่งแจ้งเตือน และมันจะเป็น แล้วพบกันใหม่ในรายการวิดีโอที่กำลังจะมาถึง มากมาย ขอบคุณที่รับชมคลิปแปลเสียงภาษาไทย จนจบครับผมวิเตอร์ One Eco Plus จากร้านแว่นรักตาเมืองเกรดซิตี้ในช่อง YouTube One Eco Plus คลิปแปลเสียงภาษาไทย แล้วพบกันเร็วๆนี้ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ